Battle บัตรเครดิตนะครับ วันนี้เอา UOB นะครับ Premier ปะทะนะครับ Citi Premier นะครับ วันนี้ที่เลือกมาเพราะว่าชื่อเหมือนกันนะครับ Premier เหมือนกัน แล้วก็เป็นสายช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับ สมัครวันนี้นะครับได้แต้มนะครับ แล้วก็ได้กระเป๋าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมชอบใบไหนมากกว่ากันนะครับ
I was busy thinking.
สวัสดีเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา battle บัตรเครดิตของ UOB แล้วก็ Citi นะครับ วันนี้เลือกใบที่ชื่อเหมือนกันนะครับ เป็น Citi Premier แล้วก็ UOB Premier นะครับเขาก็จะเป็นสายช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะมา battle กันว่าใบไหนน่าน่าสนใจกว่ากันนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆที่จะสมัครบัตรเครดิต ผมแนะนำว่าใช้ ให้พอดีนะครับ ซึ่งการใช้ของผมเนี่ย ผมแนะนำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ อันนี้ผมแนะนำแค่นี้เลยนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องเอานะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขามีโปรนะครับ สมัครแล้วก็ได้แต้มนะครับ เอาแต้ม ไปแลกกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเรามาดูของ UOB ก่อนแล้วกันนะครับ UOB ก็จะเป็นใบนี้นะครับ Citi อ่า นี่ครับ UOB Premier ก่อนนะ เดี๋ยว Citi ทีหลังนะครับ สมัครวันนี้นะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไป มันจะเด้งมาหน้านี้แหละ แล้วก็กรอกข้อมูล ส่งเรื่องออนไลน์ไป เจ้าหน้าที่รับเรื่อง เดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาก็คุยกันว่าต้องทำยังไงนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ได้บัตรแล้วนะครับ ก็ เอาแต้มเนี่ย ไปแลกรับกระเป๋านะครับ ซึ่งมียอดค่าใช้จ่ายด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถที่จะถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับอ่ะโอเคนี่ถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ใบนี้นะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียด ให้ฟังนะครับ นิดหน่อยเอาที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ รับไปเลย สอง คะแนนสะสมนะครับ ก็จะเน้นห้างสรรพสินค้านะครับ นี่เน้นห้างเลยครับ แล้วก็คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อย่างเช่นเซ็นทรัลฟู้ดนะครับท็อป นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับมาร์เก็ตวิลล่า นะครับ เพื่อนๆต้องอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือถ้าขี้เกียจอ่านเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ถามเข้าอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็แลกรับเครดิตเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ มียอดใช้จ่ายแล้วก็ใช้คะแนนทุก หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ที่ห้าง The Mall นะครับ Emporium นะครับ M Quartier แล้วก็เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็สามารถ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ อ่า สาม เดือนได้นะครับ สำหรับยอดใช้จ่ายในหมวดแฟชั่น หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อ sales slip นะครับ รับเครื่องดื่ม blah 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 นะครับ แล้วก็มีห้องรับรองพิเศษนะครับ มาดูค่าธรรมเนียมบ้างนะครับ รายปีเนี่ยฟรี ปีแรกนะครับ อ่ ปีแรกฟรีนะครับ อ่า บัตรหลักด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับบัตรหลักในปีถัดไป ห้าพัน บาทนะครับ โอเคนะ ส่วนค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับบัตรเสริมไม่มีนะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้เพื่อนๆสามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ปีแรกฟรีนะครับ อาจจะสมัครปีเดียวแล้วก็ เอ่อ ยกเลิกก็ได้ อันนี้ ไม่มีใครห้ามนะครับ ไม่มีใครห้ามนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็ส่งเรื่องไปได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ความคุ้มค่าผมว่าโอเคนะครับ โอเค ส่วน อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งนี่นี่มาดู Citi กัน Citi กัน นี่ครับ อันนี้เขาบอกว่า ผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ ก็คือ สมัครปุ๊บรับไปเลย หนึ่งหมื่น คะแนนสะสมนะครับ แล้วก็แลกรับกระเป๋าใบนี้นะครับ มูลค่า เก้าพัน นะครับ ใช้ สี่พัน คะแนนนะครับ ได้ หนึ่งหมื่น เอา สี่พัน น่ะ จาก หนึ่งหมื่น น่ะ ไปแลกรับกระเป๋า ซึ่ง ก็จะมียอดการใช้จ่ายนะครับ มียอดมานะครับ ว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าแบบ แลกได้เลยนะ เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนก็คือ สมัครปุ๊บแลกปั๊บได้ของปุ๊บนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะได้ของฟรีแบบนั้นไม่ได้แล้ว เขาก็จะมีกฎนะครับ ซึ่งสมัครถึง ยี่สิบเก้า กุมภานะครับ อ๋อ อันนี้ใกล้แล้วนะครับ ยี่สิบเก้า กุมภานะครับ เดี๋ยวน่าจะมีการต่อโปรนะครับ ผมเห็นหลายเจ้านะครับ ก็จะมีการยืดโปรไปนะครับ เดี๋ยวถ้ายืดโปรยังไงเดี๋ยวผมมา เมาส์มอยให้ฟังนะครับ ซึ่งมาดูข้อมูลกันก่อนนี่ข้อมูลกันก่อนนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกนะครับ เหมือนกันปีถัดไป ห้าพัน เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้คุณสมบัตินะครับ อันนี้คุณสมบัติเพื่อนๆหาอ่านเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นสรรพคุณเขานะครับ รับคะแนนสะสม นะครับ reward สี่เท่า แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามห้างนะครับ เครดิต คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ ห้าร้อย เอ้ย แปดร้อย บาทขึ้นไปนะครับ กับห้างที่ร่วมรายการนะครับ อันนี้เขาบอกคร่าวๆแหละนะครับ เพื่อนๆ สามารถหาดูโปรได้นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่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  บัตรเครดิตรับ หนึ่งหมื่น คะแนน เห็นไหมครับ แล้วนำ สี่พัน คะแนนไปแลกรับกระเป๋านะครับ มูลค่า เก้าพันหนึ่ง ใบ เงื่อนไขนี่ครับ เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรครบ แปดพัน เห็นไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไข นะครับ ไม่ใช่ว่าได้เลยนะ ต้องใช้จ่าย แปดพัน นะครับ ภายใน หกสิบ วันหลังจากได้รับบัตรนะครับ มันจะเป็นเงื่อนไขประมาณนี้ส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆ ค่าธรรมเนียมปีแรกฟรีนะครับ ปีถัดไป ห้าพัน นะครับ โอเค ถ้าเป็นผมก็ใช้ปีเดียวยกเลิกแล้วก็สมัครใหม่ <laughs> อ่ะ โอเค ถ้าสองใบนี้นะครับ ผมว่าผมเลือก เอ่อ Citi นะครับ เพราะว่า Citi ได้ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ได้คะแนนเยอะกว่า นะครับ เหมือน Citi ได้คะแนนเยอะกว่าตอนนี้นะครับ แล้วก็โปรเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ส่วน เอ่อ แต้มของ ของ UOB ใช้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะผมหาให้นะครับว่าใช้กี่บาทนะครับขออนุญาตดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเขาจะมีบอกนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่านี่นี่นี่รับคะแนนสะสมใช่ไหม เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนผู้ถือบัตรหลักเมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตร UOB Premier ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับภายในหกสิบวันอ่าโอเคใช้ หมื่นสองพัน นะครับสรุปว่า UOB ใช้ หมื่นสองพัน นะครับแต่ว่า Citi ใช้เอ๊ะเมื่อกี้ผมอ่านเท่าไหร่ แปดพัน นะครับอ่าผมเลือก Citi เพราะว่า Citi ใช้น้อยกว่าแล้วก็ได้แต้มเยอะกว่านะครับโอเคยกนี้ผมชอบ Citi ใบนี้เลยโอเคจบคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็ช่องทางสมัครเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ช่องผมนะครับเพื่อนๆก็เปิดเลยคลิปไหนก็ได้ของผมอ่ะชอบคลิปไหนก็ดูนะครับเป็นความรู้นะครับแล้วก็ป้ายยาพวกบัตรผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตามนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าแบบเมื่อกี้เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีเนี่ยเด่นๆเลยหมวดบัตรเครดิตครับอ่าหมวดบัตรเครดิตครับมีกรุงศรีก็มีซิตี้ก็มี UOB นะครับ KTC ttb นะครับแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสินเชื่อบ้านก็มีนะของเกียรตินาคินครับใครอยากกู้ออนไลน์หรือว่ารีไฟแนนซ์ออนไลน์นะครับ ซี ไอ บี เอ็ม UOB นะครับถ้าไม่อยากไปแบงค์นะครับไปแบงค์แล้วเจอพนักงานแบบพูดจาไม่ดีนะครับอยากจะลองขอสินเชื่อออนไลน์จัดได้นะครับแล้วก็จะมีประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับนี่เลยนะครับมีซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับมีหมวด ไอ ที ออนไลน์นะครับมือถือคอมพิวเตอร์นะครับเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ก็มีนะครับมีพวกเซเว่นนะครับออนไลน์แมคโครนะครับอยากเที่ยวก็มี trip dot com นะครับซื้อหนังสือ บี ทู เอส ซี เอส Top โอ้ยเยอะไปหมด Big C ก็มานะครับนี่แหละคือช่องทาง support ค่าน้ำค่าไฟผมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อของหรือว่าทำธุรกรรมอยู่แล้วก็ผ่านลิงก์ผมไปนะฮะให้ผมได้ค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นเองนะครับโอเคตามนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสวัสดี